ถ้าพูดถึง nightlife หลายๆ คนคงนึกถึงไป hangout กับเพื่อน ฟังดนตรีสด สนุกไปกับการเต้น ดื่มด่ำกับบรรยากาศ ผมก็เป็นคนหนึ่ง พอเที่ยวนานวันเข้า เพื่อนก็กลุ่มเดิมๆ คนเดิมๆ คลับบาร์ก็ที่เดิมๆ เฮ้อ
ไปแต่ที่เก่าๆ เพื่อนเก่าๆ อยากเจอเพื่อนใหม่ๆบ้างอะ
HanksterClub ช่วยคุณได้
HanksterClub ทางเลือกใหม่ของคนรักการเที่ยว เราคือบริการนัด hangout ระหว่าง สอง กลุ่มกลุ่มละ สาม คน เพียงแค่คุณสมัคร กรอกประวัติส่วนตัวเล็กน้อย ผ่านช่องทางเว็บไซต์หรือ mobile application กด match แล้วให้เราจับคู่อีกแก๊งให้คุณ แล้วไปสนุกด้วยกันเลย ค้นพบประสบการณ์และเพื่อนใหม่ได้ที่นี่ Hankster Club
Hankster Club
เพราะความสนุกไม่เคยจบสิ้น มาสนุกด้วยกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท HanksterClub ดอท คอม
แล้วมาเจอกันนะคะ